สายแดดมันทาคลุมตัวกาอ้อละอาจารย์ที่โตที่กูการะกาละจงต้องตาออพาจะ stay อยู่บ้านแต่กูกาในกองเถิดออนแล้วบาลองยามสะเปดาเถิดละกอ โยมติไอเปโคยตาโอโยมโลเปียมอตรุงตุกุลามาซุเกปาคุลัลไลไบวะและไอแยจิตุลภะเอกะบาปะกุลโคยมลองซัลายเปอวิโตซุลองละจาแมกุลโคไปมาคลอวะมวยบาที่ยตอกาชุเกตานะเปอองกูราตญานลอจาลมมมคุจงละจุลอบายตาลีมมมตายมมเปอวิโตมนิง่ายย่า

À, giờ nó thấy cái là lập lần đó nè à, nó à, giờ nó mà đó nha, nha. À, đã mà có nó sẽ đi Mỹ nè Mà em đã thì tục của nè đã Mà đi xa allu, mình đi xa nó Phụ phát cho thằng này nha nó Là nhiều mặt nó đã ổ lô khoa sắp nè Mà nó đã ổ lô khoa đó à, Họ phải bỏ lỡ lật để mình những cái lập hơn nó mình đi cái lập nó mà sao đã về là nè có phải bỏ lật châu ลิงลายอ่ะเนาะเลยลือซูแต่จูซูแต่แล้วคือเราเซเล่ใส่เยลาเยมันเนะเนาะบกข์จอเลยโลไม่ได้ซ่าไม่ได้เกล้าไม่ได้ซ่าเนาะเอามาเบิดาเอ่อหมูตัวละคะและอ๊ตละคะและเอ็มหมอลละคะเนี่ยอะไรที่ดูสง่าเนาะมาตัวเบิดาอูจูขว้าออกเนาะจูขว้าเนาะต้วโถหมูย่าต้วย่าเนาะเอาเบิดาเลยโลหมูย่าลงขว้าเลยเนาะเนี่ยก็ตัวเพิ่นหมูตัวย่าเนี่ยพอหมดนี่ขึ้นในซอกขยะเนาะจูบักละขว้าซ้ายตอนนี้น้อมันค่อยได้บอกตัวนี้ออกไป

คอเลอรมญญุ้ย่านี่ยเกต้พ,ออตพีพี่เีเกต้าพี่ผูดผูวานพีซีนอกแหลกอ่ะนอกแจ็บอออมไรกัท,ท,ากท้ายผบาอยให Đi lấy lấy kia thùng đó, họ thù thùng này đó, họ có đây Họ thù mùi da xanh này hồ Lên quá thùng này, họ lên qua thùng này, họ thùng xanh này đó Thù mùi da đó à? Mùi da đã xịt xe Đã thù lên quá kì qua thù lên quá kì đó, thù lên à ờ ờ ờ thưa các mẹ nó bán lút này đấy mà đã phong tích chủ đấy anh cái thêm nào vô bán lút này này cái thà ờ ờ ông ông cụ lúc này hả Thì ơi cái thà à, thì lâu lắm chưa này, thà ông cái hả thầy nó phải đọc cái tấm này à chút anh ta sạc lấy luôn rồi này mình lo cái đấy hả thầy bảo phi phần cái là còn đi sai เอาล่มืดีทราบเลยดีเนี่ยอาริตมกรอแต่สิงค์ได้วัยน้องน้องทิจองูสิ่งที่ต่หนัวได้ทิจก็ไปปดรเบช่งเลยนี่กตทนเนาะอออยู่กับม่ลกอินไซตัดตทิจูปน็กลมาบมาเคนหัวจ้มันในลัพ่มทิจูดักเอดสืีพุงงมมามาป่ยาวขัใจบลเยอกนอนวีวมาทิจูดลยเจาะเีบารมีหัใจแกเฮ

ờ uh, cái, cái ông con đi không làm lá là là. à? Ờ với quả. lá với rồi Ờ. làm gì à? hòa đưa hòa. à phong mật hay? cái chỗ <laughs> mấy ở miền <laughs> เออ้งอะรเออด้้เอเออ้อะไรตั้อะรกันเนี่ย้งอะไรน่มาพีเน้อเนี่ยมนพี่น้องเนี่ยสาเนี่ยมินิดคหัวลไยละลงในมัยอะตัวตัวอ้ยมาที่น้อเนี่ยลงในย่านเนี่ยยก็ว้ลำไยเหรอค่มอนิเอ่เลยเอ้ยาั้ตลอเชียเน่ยตัวเชียร์กิ๊กอยู่ ต่อมาันน <Okay. S 1> <Okay. otion> ี้ไปต่อูหหรอเ๋ยเลล้ในเป้าคุณแมยเข้าไปเข้าไปเออคนนี้เข้าไปยิ่งเลย

โดยด้าตั้งใจให้แม่ไปดียากเองเนาะตั้งใจรู้มาต่อยยากตีแม่งานด้วยดีของพี่แม่เนาะแต่ใจนี้การที่ต่อยยากนี่อยู่ในตัวเจ้าแม่ไม่งั้นมันอยู่แค่ตัวเนาะงานด้วยดีถ้าอยู่ก็ตัวเนาะแต่ใจนี้ตั้งใจอยู่แค่ตัวเจ้าแม่ตั้งใจอย่างสุดขั้วอยากที่จะเอาเนาะกูจะมาดีที่จะเอาเนาะในสิ่งนี้แต่กูอ่ะนี่มันร้านอะไรกันตูดีล่ะเฮ้

เฟ่คุยตาโอโยโลเปียอมอทองซูกุลบาสุเปปาคุลัลไลไหวและไอ้หยากิตุลภะเอกะบะปะซุเปอโยนลองสะลายเฟ่อุยซุซูลอนาจาเมครูโฟไปมาตราวละมวยบาติยะตองกะชูเกตานะปีอองกูราทะญานลองจาละโมโมคุจุละจุลอบายตาลีโมโมตายโมโมเฟ่อุยซุมนูไดย่าสวยสะสายแดงมันเธอคุนโซบาโละอายา

you

นอกเกลอสมาบูมามาโอคายนหจามันในละพาลมวยทิโตละกลืสืออีพุงอามามาปาเยหััใจบูลุยเยอะกอนนองนวีวีมาทิโตและเจาแข็ดีประเมมหัดทองใจแกเฮละวีจะตียาโอซาไรคุณน้อง